เช้ามืดวันนี้ก็มี การเปิดเผยว่ามี ไฟไหม้ตรง
ครับ
ค่ะ
บริเวณสถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ ของสถานีรามคำแหงแล้วก็มีการ
ค่ะ
ปิดสถานีตามมาทีนี้พอมาจนถึงเวลานี้เนี่ยก็มีการแจ้งออกมานะครับจากเพจ Facebook Airport Rail Link บอกว่าณขณะนี้สถานีรามคำแหงเปิดให้บริการแล้วมีข้อความระบุว่าหน่วยดับเพลิงได้ทำการดับเพลิงเป็นที่เรียบร้อยสถานีรามคำแหงปลอดภัยพร้อมให้บริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวสถานีเปิดให้บริการแล้วแต่บันไดเลื่อนยังคงปิดให้บริการชั่วคราว ผู้โดยสารสามารถใช้บันไดธรรมดาในการเข้าออกและโดยสารรถไฟที่สถานีนี้ได้ตามเวลาปกติตามตารางปกติ
ครับ
เพลิงเนี่ยไหม้บริเวณร้านค้าที่ชั้น1แล้วก็ชั้น2นะคะซึ่งตรงนี้เป็นโซนร้านขายของค่ะมีประมาณ30ร้านค้าค่ะ
ขออภัยมาด้วย
นี่ฮะดูสภาพอะ
ค่ะ
คือมันไหม้ตอนประมาณสักตี 4นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าจากการล่าสุดเนี่ยคุณบัญชาสืบกระพันธ์ผู้อำนวยการเขตสวนหลวงเนี่ยก็บอกว่าการเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้บริเวณร้านขายของใต้แอร์พอร์ตเรลลิงค์เนี่ยก็บอกนะครับว่าการตรวจสอบนั้นเนี่ยร้านที่ไหม้คือชั้น 1 ชั้น 2 เป็นโซนร้านขายของรวมประมาณ 30 ร้านตอนนี้เนี่ยสภาพอาคารโครงสร้างยังแข็งแรงแต่อาจจะมีพื้นที่บางส่วนได้รับผลกระทบเช่นบันไดเลื่อนลิฟต์และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเพลิงไหม้ ขณะนี้พังเสียหายไม่สามารถใช้การได้ส่งผลให้ผู้ที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าที่บริเวณสถานีดังกล่าวนั้นต้องเดินขึ้นบันไดแทนนะครับส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ขณะนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบขณะที่สำนักงานเขตสวนหลวงกำลังเร่งประสานเจ้าของอาคารมาตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารอีกครั้งส่วนการตรวจสอบบริเวณสถานีแอร์พอร์ตเรลลิงค์ไม่ได้รับผลกระทบมีเพียงบันไดเลื่อนที่อาจได้รับความเสียหายเนื่องจากถูกความร้อนแต่ยังสามารถเปิดให้บริการรถไฟฟ้าได้ตามปกติเนื่องจากช่วงเช้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนซึ่งมีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมากอีกทั้งทางเขตได้มีการตรวจสอบรับลงทะเบียนเพื่อรวบรวมรายชื่อเจ้าของร้านสำหรับหาทางเยียวยาแล้วครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เพลิงจะไหม้อยู่ชั้นล่างชั้น2นะครับก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นร้านค้าพวก สตาร์บัคพวกเซเว่นนะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบ30ร้านค้า นะครับทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยโครงสร้างของอาคารเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ยังดีอยู่นะครับอาจจะมีแค่ส่วนควบเช่นว่าบันไดเลื่อนนะลิฟต์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าบางส่วนเนี่ยอาจจะเสียหายนะครับซึ่งส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างกองพิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบสาเหตุอยู่ในส่วนของการ ให้บริการของ แอร์พอร์ตลิงค์ นะครับ จากการตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าจะมีกระทบแค่บันไดเลื่อนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนนะครับก็เลยทางรฟม.เนี่ย แอร์พอร์ตลิงค์ ก็คิดว่า เพื่อลดปัญหากระทบกับผู้สัญจรนะครับก็ให้
ครับ ด้านผู้ประกอบการในพื้นที่ก็เปิดเผยนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมีมูลค่าหลักแสนนะครับถึงหลักล้านเนื่องจากบางร้านนั้นมีการนำของมาเก็บสต็อกไว้เป็นจำนวนมากประกอบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงสิ้นเดือนทำให้มีการสั่งของมาเก็บไว้ในร้านเพราะเป็นช่วงที่จะมีลูกค้ามาซื้อหรือใช้บริการเป็นจำนวนมากส่วนการเยียวยานั้นได้รับประสานจากทางเขตเบื้องต้นว่าจะได้รับการเยียวยาประมาณร้านละ 10,000 บาทซึ่งส่วนนี้ต้องติดตามการช่วยเหลือเยียวยากับทางเจ้าของอาคารต่อไปว่าจะมีการเยียวยาอย่างไรรวมถึงมีการทำประกันภัยเอาไว้หรือไม่ด้วย
อืม
ค่ะ
นี่ฮะตัวอาคารถือว่าได้รับความเสียหายเยอะนะฮะแต่ต้องบอกก่อนไม่เกี่ยวกับสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์นะไอ้นี่อาคารที่มันอยู่ด้านข้าง
ค่ะ อาอยู่ติดกันนะคะ
นะครับที่ อยู่ติดกันฮะ
อืม
เดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยฮะหลายคนบอกเอ๊ะมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของสถานีรถไฟฟ้าไหมส่งผลต่อเรื่องของการเดินรถหรือเปล่านะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เปิดให้บริการปกติครับ
ครับ
ไปดูต่อที่ขอนแก่นนะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเป็นเพลิงไหม้รถไฟฟ้ารางเบาขอนแก่นต้นแบบขบวนแรกนะคะของประเทศไทยด้วยภาพรวมเนี่ยรถไฟฟ้ารางเบาเนี่ยจริงๆแล้วจะเปิดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เพราะว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะต่อไปจะเป็นการนำเสนอโครงการเพื่อจัดสร้างรถไฟฟ้าสู่พื้นที่จริงนะคะใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะแล้วก็พื้นที่รอบบึงแก่นนครด้วยนะคะโครงการนี้เริ่มจัดสร้างตั้งแต่ช่วงปี 64 ค่ะเป็นการศึกษาวิจัยต่อยอดนะคะจากการรับมอบรถแทรมจากญี่ปุ่นมาสู่การสร้างขบวนรถไฟฟ้าต้นแบบใช้เวลาการวิจัยจัดสร้างเนี่ย4 ปีหลังจากนี้เองเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะไหม้หมดเลยค่ะ
โอ้โหเสียดายมาก
เสียดายค่ะ
ครับ
คือนี่คือต้นแบบใช่คือยังไม่ได้วิ่งจริงแหละแต่ว่าเขาก็จะเอาไปทำขบวนที่จะวิ่งจริงแล้วอุตส่าห์ถอดแบบมาจากแทรมของญี่ปุ่นน่ะ
ค่ะ อืม
4 ปีแล้วโอ้โหดูดิหน้าตาน่ารักด้วย เรียบร้อยเลย
ค่ะ
นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ที่มันมีการลอบวางระเบิดหน้าแฟลตที่พักตำรวจของสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับจนมีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีก34ราย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่า หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบรถยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ พบว่าเป็นรถยนต์ทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลทานโตแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมพบบุคคลต้องสงสัยเกี่ยวกับรถยนต์กล่าวซึ่งสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ก็เลยเข้าควบคุมตัวนะครับทราบชื่อว่านายมุสตอฟามะและอายุ 27 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 33 หมู่ 3 บ้านจาเราะแปตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลา
ค่ะ
เป็นผู้ช่วยช่างโยธาขององค์การบริหารส่วนตำบลทานโต จากการสอบซักถามเบื้องต้นพบว่ามุสตอฟาเนี่ยเป็นคนใช้รถยนต์คันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนี่แหละเป็นคนสุดท้ายหลังจากนั้นนายมะรอปีหะมะอายุ45ปีเป็นคนที่มาจากตำบลบูกิตอำเภอเจาะไฮร้องโทรหานายมุสตอฟาสอบถามหากุญแจและทราบข้อมูลจากนายมุสตอฟาว่านายมะรอปีเป็นคนออกจากองค์การบริหารส่วนตำบลทานโตเป็นคนสุดท้ายปัจจุบันอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลและติดตามตัวนายมะรอปีเพื่อไม้ข้อมูลกรณีต้องสงสัยเกี่ยวกับการก่อเหตุนะครับส่วนลำดับขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วน 5 กำชับให้เจ้าหน้าที่พูดคุยสร้างความเข้าใจเพื่อรับทราบถึงขั้นตอนของเจ้าหน้าที่รวมทั้งให้ปฏิบัติด้วยความโปร่งใสยุติธรรมคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนให้มากที่สุดล่าสุดเจ้าหน้าที่เชิญตัวมุสตอฟาไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 เพื่อดำเนินการวิธีซักถามและขยายผลต่อไปแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่คุณสามารถแจ้งเข้าไปได้หลายช่องทางมาก
ค่ะ
มีทั้งโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะครับ 0611732999 อันนี้เบอร์สายตรงเลยหรือสายด่วนกรมน.ภาค 4 1341 และหน่วยเฉพาะกิจได้ตลอดพื้นที่ได้ในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั้งหมดนี้ถ้าคุณให้การสนับสนุนผู้กระทำความผิดทั้งนำพาซ่อนเร้นให้สนับสนุนที่พักพิงหรือสนับสนุนเสบียงอาหารใครที่ไปทำแบบนั้นจะมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 189 จำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
อดีตทูตนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินเองก็โพสต์ Facebook นะคะว่าสงสัยประเทศไทยเนี่ยมีข่าวดีปุ๊บไฟใต้ปะทุทันที สงสัยว่าจะมีคนจ้องเตะตัดขาไม่อยากให้ก้าวหน้านะคะ โดยข้อความที่อดีตท่านทูตนฤทธิ์โรจน์โพสต์ค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมนะครับเมื่อใดก็ตามที่มีเหตุการณ์ด้านดีๆของไทย เช่นประเทศไทยได้รับการชื่นชม ได้รับการจัดอันดับที่ดี มีเหตุการณ์ที่เป็นภาพลักษณ์ด้านบวก เช่นแข่งกีฬาชนะ หรือแม้แต่การที่ MV ของลิซ่าออกมาแล้วมีผู้คนทั่วโลกชื่นชมกล่าวขาน จากนั้นจะมีเหตุรุนแรงทางใต้ปะทุขึ้นมาทันที อย่างเช่นเกิดเหตุการณ์คาร์บอมครั้งใหญ่ข้างแฟลตตำรวจที่ยะลา มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บหลายคน แปลกใจว่าทำไมมันช่างบังเอิญหรือเกิดเหตุพ้องกันมาหลายครั้งแล้ว จนทำให้อดนึกไม่ได้ว่าต้องมีใครหรือชาติใดที่ไม่อยากเห็นประเทศไทยก้าวหน้าไปด้วยดี เลยต้องมาหาเหตุเตะตัดขาเสียค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ